อันนี้คือคำขอขมาของพระรัตนตรัยค่ะ ท่องนะโมตัสสะสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
และก็จะเป็นไปได้ว่าตระเวนเองก็มาที่นี่ไม่มาช้าความเร็วสมบูรณ์ แต่เรื่องการเดินทางตระเวนนั้นเป็นที่รู้จักกันมา
Sabbaṃ aparādhaṃ khamā me bhante,
จน ถามจึงยังงงอยู่
ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ
แต่เท่าที่รู้ตระเวนราตรีนั้นมักจะไม่พบกัน
aparādhaṃ khamā me bhante, ukāsa
รอ แต่
khamā
ที่พบที่
me bhante.
เดียวกัน
หากข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระองค์พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกายก็ดี วาจาก็ดี และด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระองค์พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ได้โปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ บทขอขมากรรม Ukāsa accayo hoti, accayo bhante, accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathā akulle ye
ทั้งที่โอกาสมีที่เหมาะสมกับเจ้าแห่งอัลไพก้าแพนก้าแต่น้อย
mayaṃ karamhā evaṃ bhante accayo no paṭiggaṇhātha
แต่ถ้าหากจะอยู่ทางอินโดนีเซียแต่สำหรับตระเวน
āyatiṃ saṃvareyāma. ข้าแต่ผู้เจริญข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
มาทางดูและทะเลทราย
ขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิด
พูดถึงว่าชนทางตะวันตกมาที่ขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน
อสุรกรรม
แต่ว่าที่นี่กลับไม่มีที่พูดถึงส่วนตัวให้บริการ
อ กุศล เข้าสั่งจิตให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิดด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์
ขณะที่มันสัมผัสได้ถึงชีวิตอันเศร้า
สมมุติสงฆ์พระโพธิสัตว์ลบหลู่บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
ต่างจะไปได้เห็น เหมือนเดิม
ลบหลู่เทพ ทรงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ
ที่นี่ที่เดียว
พระเพลิงพระพายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
มาเห็นหน้าตาตระเวน
ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏิจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น
มันว่ายวนไปมา
ยุยงส่งเสริม
พยายามให้ปลาเข้าไปเกาะในที่เหมาะสม
ให้แตก
วิธีผู้
ความสามัคคีชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด
ที่เศร้า
ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้ต้องเป็นอย่างโน้น
ที่อยู่
ใจคิด
มีขนาดด้วย
คดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง
และใช้วิธีการเดียวกับ
และมี และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ยังไม่มีสภาพที่ สัตว์ที่ไม่เกิด
วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้า เหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสุรกายยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานกายยักษ์สัมภเวสีทั้งหลาย
ท่ามกลางภูมิทัศน์แห่งนี้
เทพพรหมทั้งหลาย
ภารกิจเราแยกลำบากขึ้นเยอะ
ทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้ท่านใด
การต่อสู้อย่างยากลำบากไม่ได้ผล
ได้แก้บนแล้วก็ดีหลงลืมไปไม่แก้ก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ
มันต้องรอจนกว่าฝนจะตกเทลงมา และต้องรอจนกว่า หิมะจะตกหนัก และใช้เทคโนโลยีอพรางตัวเพื่อจู่โจม
เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ
และการป้องกันได้อย่างถูกสายโลก
จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่ง เป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบัดนี้
ที่จริงแทบจะไม่มีอะไรที่มันสามารถกินได้
ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด
สัตว์ชนิดนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้หากินในน้ำลึก
ในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจขอให้ท่าน
แต่ส่งผลแตกต่างมากและชัดเจนบนพื้นทรายโลก
ทุกรูป ทุกนาม ทุกจิต ทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ โปรดจงยกโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพชาติติดภพภูมิ ในชาติหน้าอีกต่อไปข้าพเจ้าจะ
มาที่นี่ ที่ ดู
สำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะ อธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว
แต่ที่มาในนี้เพื่อหากิน มันจะไม่
ดูอะไร ไปเดินดูไปลูกไป
มีประกายที่อยู่พวกอยู่ที่อสงไขย
แบบเดียวไม่ทำให้ช่วยคนอยู่ไม่ได้มาขอพรกับหลวง
ปลากระเบนชนิดนี้เป็นจำนวนการทำงานสงสัย
แม่หนูไปหน่อย
แต่จะมุ่งหน้าเข้าไปที่
ไม่ได้ทำกับหลวง
มันเป็นเรื่องที่แตกต่างสิ้นเชิง
ปู่แล้ว
หากว่าปลากระเบนนี้หลัง
ต้องทำให้สำเร็จนะลูก
หนูไปหน่อยอ่
จากที่อุ้มที่
ไปไหนไปดู
ะ
ซึ่งท่ามกลางท่ามกลางความเสี่ยงมากที่สุด
เองไป
การแสดงพิเศษที่เกาะนี้ได้อยู่บนสัตว์กระเบนเช่นกัน
เดินเลย ดูเฉยๆดูเฉยๆมองไง
น่านน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งดำน้ำพิเศษแต่ยิ่งเพิ่มความพิเศษด้วยโอกาสที่จะได้เห็นสัตว์ที่มักจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว
เข้าใจไหม ถ้าที่ผมไม่ได้ปิด
และผลิตเหยื่อต่อการโจมตี บัดนี้
ลูกขอกราบขออาราธนาและอัญเชิญ
กลายเป็นปลอดภัย ที่เจอนักดำน้ำอย่างสิ้นเชิง
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระโพธิสัตว์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้านิตยา กรโสภา
การพบมาเผชิญกับความเสี่ยงที่นี่
ขอถอนคำอธิษฐานผิด และคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธความหลง จองล้างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจมี
ผมมีอะไรที่เป็นสิ่งที่แน่นอนเช่นกระเบน
อวิชชาตัณหา อุปทานมานะทิฏฐิ
ที่โดดเด่นขึ้นมาราวกับอยู่ที่กลางมหาสมุทร
กิเลส พันหาตัณหา108โดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดๆและสาปแช่งด้วยความหลงผิดข้าพเจ้าขอถอน
ศีรษะที่จะคุ้มกันตัวเอง มันจะตกอยู่ท่ามกลางอันตราย
ณ บัดนี้สาธุ
ในสมัยตอนนี้กลับเป็นการแสดงอย่างสมบูรณ์
ถ้าพี่นิด ไม่มาทำแบ่งปันทุกคนเท่ากับ
ที่ทำได้ยากเช่นนี้
ภารกิจของพี่นิดไม่เสร็จนะคะ <laughs> พี่ก็เลยมาทำคลิปแบ่งกันทุกคนนะคะ
มากการพึ่งตัวเองโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม
แล้วก็วันนี้ทำบุญแล้วก็อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์แล้วก็มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังพระนิพพานแค่นั้นเอง
การเพียงความยุติ ก็มากพอที่จะนำทาง
แล้วอยากได้อะไรเพิ่มเติมสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญาดี พ้นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ราบรื่น
ความจริงหากมีสักค่าที่มีอยู่อาจช่วยให้เอาชนะและเกิดจาก
ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ตามที่ข้าปรารถนาด้วยเถิด
โดดเด่นแต่รับมือ
ที่เหลือ
ได้
มันเป็นหน้าที่เราเวลาเรามาวัดอธิษฐานง่ายๆแค่ให้เรามีความสุขก็พอแล้ว
แต่ในประสบความสำเร็จที่ได้ทำด้วยความยากลำบาก
หรือมีสติปัญญาดีขึ้น
ยังจำเป็นมาก
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายร่างกายแข็งแรงแค่นั้นก็พอแล้วแหละ
ที่จะต้องตลอดการทำงานและ
ลืมกดติดตาม ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ
ถ้าถูกนี้สูญเสียหางไป